พี่พาน
พบบทบาทการแสดงของพระเอกพี่นางเอกน้องนะครับ
แพลว
จ๋า เป็นไรอ่ะ
โอ้ ขาอ่อนขาอ่อน
แสดง
ขาอ่อน
พี่กินไม่เยอะใช่ไหม
ไม่เยอะจ้ะไม่เยอะวันนี้นิดเดียวกินนิดเดียวเอง
จ้ะฉันขอบคุณนะพี่นะถ้าหากว่าไม่ได้พี่มาช่วยไว้เนี่ยฉันแย่แน่ๆเลย
ไม่เป็นไร
จ้ะ
คนบ้านเดียวกันไม่เป็นไร
จ้ะจ้ะ
ก็รู้อยู่พี่พองนั้นเป็นคนยังไง
จ้ะ
แต่ว่าอย่าว่าอย่างงี้อย่างนี้นะวันนี้พี่พานเนี่ย ก็ตั้งใจมาหาแพรวเหมือนกัน
ตั้งใจมาหาฉัน
คือพี่พานเนี่ยมีเรื่องจะบอกแพรวแต่พี่ก็ไม่กล้าพูดหรอก
มีเรื่องอะไรจ๊ะ เอ้าแล้วพี่มีเรื่องอะไรล่ะ
ว่าพี่เอพานเนี่ย
จ้ะ
คือว่า
จ้ะ
พี่รักแพรวจ้ะ
โถพี่พาน พี่รักฉัน
ใช่
ฉันเข้าใจพี่นะแต่ว่าพี่รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้แพรวคนที่พี่เห็นน่ะยังไม่เคยรู้จักความรักเลยฉันยังไม่เคยมีความรักแล้วอีกอย่างฉันตั้งใจเอาไว้ ฉันน่ะไม่มีการศึกษาแต่ว่าคู่ชีวิตของฉันฉันอยากได้คนที่มีความรับผิดชอบไม่ใช่อยู่ไปวันๆไม่ใช่กินเหล้าเมาไม้แบบนี้เอาอย่างนี้กันแล้วกันนะพี่นะ ถ้าหากแม้วันใดวันหนึ่งพี่พานคนเก่งของฉัน
ทำไมจ้า
เลิกเหล้าได้ วันนั้นแพลวน่ะอาจจะรับรักพี่ก็ได้จ้ะ
จริงเหรอจ้าแพรว
ความหวังอันนี้มันเป็นความหวังที่
เดียวออกดีใจเอิงเอยในครานี้ให้เดียวอกดีใจเอิงเอยในครานี้
เจ้าพาน
เลิกเล่าทันทีเอ
เอาแล้ว
ยบอกความรักว่าเลิกเล่าทันทีเอยด้วยความรัก
เจ้าพาน
หมู เลิกเล่าแล้วเด้อไม่ต้องเรียกแล้ว
เอา โอ้โห เลิกกินเหล้าทันที